สำหรับวันนี้เป็นวันที่ 30 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2564 ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม บอนนาญี่ปุ่นด่างนะครับ หรือว่า เยลโล่สแปลช สำหรับต้นนี้ทางสวนเคยถ่ายลงไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ก็น่าจะเคย ได้ชมหรือว่าผ่านตากันมาบ้างนะครับ ต้นนี้จากที่ทางสวนได้รับจากเพื่อนนะครับ ไม่ได้คิดตังกัน จากที่ปลูกมานะครับ ยังไม่มีหลุดเขียวคือด่างทุกใบเลยนะครับ ด่างทุกใบค่อนข้างด่างสวยด้วยนะครับ พอดีผมเพิ่งเติมน้ำเข้าไปนะครับ ถ้ายังไม่เติมจะเริ่มเห็นว่า มีหน่อนะครับ เกิดขึ้นมาหลายหน่อแล้วนะครับ รวมทั้งไหลมันเริ่มที่จะ ใหญ่ขึ้นนะครับ พอดีผมเติมน้ำขึ้นมาสูงพอสมควร เพราะว่าจุดที่วางนี้จะ ได้รับแสงแดด เกือบทั้งวันนะครับ เกือบทั้งวันเลย ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับต้นนี้ สำหรับบอนนาญี่ปุ่นด่างมีหลายท่านนะครับ เวลาปลูกก็จะมีหลุดเขียวเยอะนะครับ เยอะเหมือนกัน ยังพอที่จะมองเห็นนะครับ พอดีเพิ่งเติมน้ำเข้าไปทำให้ อาจจะไม่ค่อยเห็นหน่อเขานะครับ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็เริ่มโตแล้ว มีไหลที่ขนาดค่อนข้างใหญ่อยู่หนึ่งไหลนะครับ ใบนี้ก็ใกล้จะทิ้งใบแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ตัดออก ลำต้นก็ด่างสวยนะครับ ลองสังเกตดู พอดีผมเลี้ยง ในกระมังนะครับ เลี้ยงในกระมัง โดยใช้ดินโคลนนะครับ เป็นขี้เลนจากนา สวยนะครับ ผมค่อนข้างชอบ เพราะว่า ฟอร์มต้นเขาก็ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่เหมือนบอนทั่วไป เท่าที่ดูนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณไม่เกิน 30 เซนนะครับ ยังไม่เกิน 30 เซน ผมเลี้ยงปล่อยนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือว่าดูแลอะไรมากนัก ปล่อยเขาเลย ค่อนข้างสวยนะครับ ผมว่า ด่างเพื่อนๆสังเกตนะครับ ด่างที่ต้นที่ใบที่ก้านเลยนะครับ พอดีผมก็ไม่ได้แยกนะครับ ตอนที่มันมาเนี่ยมันจะติดกัน2ต้นนะครับ ก็ยังไม่ได้แยกออก มีเพื่อนๆขอแบ่งอยู่เหมือนกันนะครับ ตั้งใจว่าจะรอดูให้มัน โชว์ฟอร์มใบเต็มที่ก่อนนะครับ ว่ามันจะมีหลุดเขียวไหมก็ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเริ่มมีหน่อเยอะนะครับ หรือว่าโตพอที่จะ แยกได้ ก็จะนำมาแบ่งเพื่อนๆที่ติดตามกันอยู่นะครับ